ตำนานเซนเซย่าตอน ความเก่งกาจของเจมินี่คานอน ชายผู้นี้เปิดตัวครั้งแรกในฐานะมารีเนอร์แห่งโพไซดอนครับ ภายใต้ชื่อซีดราก้อนคานอน และได้ปะทะกับฟีนิกซ์อิคิที่เสาค้ำมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ พอเจอหน้ากันคานอนก็เปิดก่อนด้วยท่าไม้ตาย Galaxian Explosion อิคิโดนท่านี้เข้าไป หน้ากากฟีนิกซ์ที่แข็งแกร่งถึงกับแตกสลายไปเลยครับ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยอิคิดูจะเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ถ้าสู้ด้วยกำลังไม่ได้อิคิก็เลยหันมาเล่นงานที่จิตใจแทน หมัดมายาฟีนิกซ์ของอิคิเนี่ยทำให้เรารู้ตัวตนที่แท้จริงของซีดราก้อนคานอนว่าจริงๆแล้วเขาคือน้องชายฝาแฝดของโกเซนเจมินี่ซากะ และวางแผนหลอกใช้เทพโพไซดอนให้มาต่อสู้กับเทพีอาเทนา และมาริเนอร์ไซเรนโซเรนที่เป็นตัวท็อปเนี่ยก็เข้ามาได้ยินความลับนี้พอดีครับ แผนของคานอนที่จะหลอกใช้เทพโพไซดอนเนี่ยก็เลยเป็นอันต้องล้มเหลว เพราะเมื่อไซเรนโซเรนโตรู้ความลับแล้วก็ไม่เอาด้วยกับคานอนแล้วครับ แต่ถ้าคานอนจะต้องมาต่อสู้กับไซเรนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะแผนแตกหมดแล้วสู้ต่อไปก็เปล่าประโยชน์ แต่ตรงจุดนี้ก็น่าคิดนะครับ ว่าถ้าคานอนมาต่อสู้กับไซเรนโซเรนโตเนี่ยใครจะเหนือกว่ากันนะ เพื่อนๆคิดว่าถ้าไม้ตายระเบิดทางช้างเผือกกับบทเพลงซิมโฟนีแห่งความตายเนี่ยถ้าไม้ตายไหนจะเหนือกว่ากันครับ แต่จะยังไงก็ไม่รู้ครับ หลังจบศึกโพไซดอนแล้ว คานอนก็กลับมาที่แซงทูรี่เพราะว่าสำนึกผิดแล้วก็อยากมาช่วยต่อสู้กับกองทัพของฮาเดส ในตอนที่พวกซากะบุกมาถึงปราสาทที่ 3 คานอนก็แอบใช้พลังของตัวเองสร้างมิติพิศวง เพื่อขัดขวางไม่ให้พวกซากะผ่านปราสาทที่ 3 ไปได้ครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าพลังที่คานอนใช้คือท่า Another Dimension เป็นท่าไม้ตายเดียวกับเจมินี่ซากะผู้พี่นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยมันเป็นการเปิดช่องว่างมิติ และจับศัตรูเข้าไปอยู่ในนั้น ซึ่งในคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยก็มีเพื่อนๆเข้ามาช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ความแตกต่างของท่า Another Dimension ของซากะกับ Golden Triangle ของคานอน Another Dimension จะส่งศัตรูเข้าไปในช่องว่างมิติ แต่ Golden Triangle จะส่งศัตรูเข้าไปในช่องว่างของเวลา นั่นเท่ากับว่าคานอนสามารถจับศัตรูขังในช่องว่างของมิติ หรือช่องว่างของเวลาก็ได้ครับ โอ้โห ถ้าเล่นกับเรื่องของเวลาได้เนี่ย มันระดับขั้นเทพแล้วเนี่ย แต่เมื่อคานอนเลือกใช้ท่า Another Dimension ของพี่ชาย พี่ซากะก็สามารถทำลายท่าไม้ตายนี้ได้ไม่ยากครับ มันก็น่าคิดนะ ถ้าคานอนต้องมาต่อสู้กับซากะ ในสภาพที่สวมชุดคลอสทั้งคู่เนี่ย ใครจะเป็นฝ่ายเหนือกว่านะ และหลังจากนั้นเมื่อคานอนถูกจับได้ว่าแอบซ่อนตัวอยู่ที่ Sanctuary Gold Saint สกอร์เปียนมิโร่ก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้สำเร็จโทษ ทางด้านคานอนก็ยอมรับโทษแต่โดยดีครับ ยอมรับท่า Scarlet Needle ของมิโร่เข้าไปแบบเต็มที่เลย ทั้งหมด 15 เข็ม คานอนรับไป 14 เข็มเลยนะ ซึ่งดูๆไปแล้วก็เหมือนคานอนไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากมายนะ เพราะหลังจากนั้นคานอนก็ได้รับหน้าที่เป็นโกเซนเจมินี่บุกลงไปที่นรกแล้วก็สร้างผลงานมากมายเลยครับ เริ่มจากเก็บสเปกเตอร์ตัวโหดบารอนรูเน่นี่คือสเปกเตอร์ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาแห่งนรกเลยนะเนี่ย และในภาค The Lost Canvas ก็จะได้เห็นเลยว่าสเปกเตอร์ตัวนี้เนี่ยเล่นงานอาริเอสชิออนจนเกือบแย่เหมือนกันนะ ซึ่งชิออนเนี่ยมีดีกรีไปถึงเคียวโกเลยนะครับ แล้วมาดูสิ่งที่คานอนทำแอบใช้หมัดมารเกนโรมาโอเคนโจมตีใส่รูเน่จนทำให้หลอนไปเลย และพอโดนจับได้เนี่ยก็จิ้มนิ้วใส่แส้ของรูเน่แล้วก็ระเบิดตับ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 ตูมรูเน่ตายเลย ถ้าชิออนได้มาเห็นฉากนี้เนี่ยจะรู้สึกยังไงนะ และหลังจากนั้นคานอนก็บุกถล่มนรกอย่างเมามันเลยครับ ที่นรกขุมที่ 4 ปราบสเปกเตอร์ริวคาออนเฟรกิอัสได้อย่างง่ายดายซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถซัดชิริวกับเฮียวกะให้ลงไปกองได้อย่างง่ายดายเลยนะ นั่นแสดงให้เห็นว่าระดับพลังของคานอนเนี่ยมันเหนือล้ำมากครับ และที่นรกขุมที่ 5 พอชิริวกับเฮียวกะฟื้นขึ้นแล้วก็ตามมาถึงจุดนี้ ก็พบว่าคานอนปราบผู้คุมนรกขุมที่ 5 ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าสเปกเตอร์ที่ถูกตัดบทผู้น่าสงสารตัวนี้ก็คือ Deadly Beetle Stand ดีไซน์มันก็ดูโหดอยู่นะครับ แต่ดันมาเจอกับคานอน ก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายและสุดท้ายคานอนก็ได้ปะทะกับ 3 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก ในตอนแรกเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับราดาเมนทิสก่อนนะครับ แต่มีนอสกับไออาคอสก็เข้ามาแจมด้วย เจ้ามีนอสเนี่ยเปิดก่อนด้วยท่าไม้ตาย Cosmic Marionation ท่าไม้ตายนี้เนี่ยทำเอาคานอนย่ำแย่เหมือนกันนะครับ แต่โชคดีที่อิคิมาช่วยไว้ได้ทัน และอิคิก็ช่วยเก็บไออาคอสไปได้หนึ่งคน แล้วคานอนก็ต่อสู้ตัดสินกับราดาเมนทิสครับ คู่นี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าท่าไม้ตาย Greatest Caution ของราดาเมนทิสเนี่ยทำอะไรคานอนไม่ได้เลยครับ คานอนมันใช้มือรับไว้ได้สบายๆเลย จะเห็นได้ชัดเลยว่าระดับพลังมันห่างชั้นกันมากนะ และต้องอย่าลืมว่าคานอนบาดเจ็บมาจากท่า Scarlet Needle ของมิโร่ด้วยนะครับ และในตอนนั้นเองเหล่าโกเซนทั้ง 12 ก็กำลังจะรวมพลังกันเพื่อทำลายกำแพงวิปโยคแล้ว ถ้าจะมากันครบ 12 ราศีเนี่ยจะขาดเจมินี่ได้ไงล่ะ คานอนก็ยอมถอดชุดคลอสส่งคืนให้กับดวงวิญญาณของพี่ซากะ แล้วก็ต่อสู้กับราดาเมนทิสด้วยตัวเปล่า อะไรมันจะเก๋าขนาดนั้น ไม่ต้องมีชุดโกคลอสก็สามารถต่อสู้กับ 3 ผู้ยิ่งใหญ่ได้ครับ คานอนเข้าล็อกหลังราราเมนทิสไว้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นฟ้า แล้วระเบิดตัวเองด้วยท่า Galaxian Explosion เก็บราราเมนทิสหนึ่งใน 3 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรกได้โดยที่ไม่ต้องสวมชุดโกคลอสเลยครับ นี่แหละคือความเทพของ Gemini Kanon ละถ้าจะถามว่าโกเซนคนไหน มีผลงานมากที่สุดในศึกปะทะฮาเดส ก็ต้องเป็น Gemini Kanon ผู้นี้นี่แหละ ถ้าวัดฝีมือจะเก่งกว่าเจมินี่ซากะหรือเปล่า หรือจะสามารถสู้กับเวอร์โกชากะได้หรือไม่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าวัดที่ผลงานเนี่ย คานอนเป็น MVP ยังไม่ต้องสงสัยเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ